ศูนย์กลางของจักรวาลคือที่ไหน เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าดาวทุกดวงต่างก็เป็นทรงกลม และแม้แต่โลกของเราเองก็เป็นทรงกลม สิ่งเหล่านี้ย่อมทำให้เราคิดได้ว่า จักรวาล ก็ต้องเป็นทรงกลมเหมือนกัน และถ้ามันกลมมันก็ต้องมีจุดศูนย์กลาง แต่หลักฐานทางฟิสิกส์กลับบอกเราว่า จักรวาลไม่ได้เป็นทรงกลมและมันไม่มีจุดศูนย์กลางด้วย ความเข้าใจนี้เริ่มต้นตั้งแต่เกิดบิ๊กแบง แม้หลายคนจะเปรียบเปรยมันง่ายๆว่าเป็นการระเบิดออก ซึ่งทั้งหมดก็เพื่อให้คนที่ไม่ได้เรียนฟิสิกส์ดาราศาสตร์หรือนักจักรวาลวิทยาเข้าใจ เพราะถ้านักวิทยาศาสตร์บอกว่า มันคือการขยายตัวของจักรวาลออกไปทุกทิศทุกทาง และในเอกภพก็ขยายออกเท่าๆกันซึ่งยังคงดำเนินต่อไปจนถึงทุกวันนี้ คงสร้างความสับสนได้ไม่มากก็น้อย แต่สิ่งกำลังเกิดขึ้นจริงๆเมื่อประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เกิดขึ้น แต่เมื่อมันเกิดแล้วเราก็ได้อาศัยอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ ทฤษฎีของไอน์สไตน์อธิบายว่ารูปร่างของอวกาศนั้น มีการโค้งงอ บิด หด และยืดขยายได้ในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงอยู่ ซึ่งเรื่องราวจะเริ่มซับซ้อนขึ้น แต่ก็ยังมีความไม่แน่ใจว่าจักรวาลนั้นแบนจริงๆ หรือมีความโค้งกว้างจนดูเหมือนแบนราบเท่านั้น สิ่งนี้อาจทำให้หลายคนงุนงงโลกของเราเป็นสามมิติ แต่จักรวาลนั้นแบนมันอาจสับสน แต่มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเราคืออาศัยอยู่บนจุดของหนังยางที่ถูกยืดออก หรือขยายตัวออกเรื่อยๆทุกทิศทุกอย่าง มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าการขยายตัวนั้นทำให้จักรวาลไม่มีที่สิ้นสุด นั่นหมายความว่าการยืดออกของหนังยางมีความเป็นอนันต์ เมื่อมันเป็นอนันต์เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจุดไหนคือตรงกลางจริงๆ เพราะซ้ายก็มีระยะอนันต์ขวาก็มีระยะอนันต์ ไม่ว่าเราจะจุดลงไปตรงไหนของหนังยาง ระยะทางรอบมันก็มีความเป็นอนันต์ แต่ก็ยังมีความไม่แน่ใจว่าจักรวาลนั้นแบนจริงๆ หรือมีความโค้งกว้างจนดูเหมือนแบนราบเท่านั้น สิ่งนี้อาจทำให้หลายคนงุนงงโลกของเราเป็นสามมิติ แต่จักรวาลนั้นแบนมันอาจสับสน แต่มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเราคืออาศัยอยู่บนจุดของหนังยางที่ถูกยืดออก หรือขยายตัวออกเรื่อยๆทุกทิศทุกอย่าง มีความเป็นไปได้อย่างยิ่งว่าการขยายตัวนั้นทำให้จักรวาลไม่มีที่สิ้นสุด นั่นหมายความว่าการยืดออกของหนังยางมีความเป็นอนันต์ เมื่อมันเป็นอนันต์เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจุดไหนคือตรงกลางจริงๆ เพราะซ้ายก็มีระยะอนันต์ขวาก็มีระยะอนันต์ ไม่ว่าเราจะจุดลงไปตรงไหนของหนังยาง ระยะทางรอบมันก็มีความเป็นอนันต์ถ้าจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุด บาบาร่าไรเดนนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยโอไฮโอกล่าวมันก็ไม่มีจุดศูนย์กลาง หรือแม้แต่เราหดหนังยางกลับเข้ามาครึ่งหนึ่ง ระยะทางก็ยังเป็นอนันต์อยู่ดี เราบอกได้เพียงแค่ว่าจุดสองจุดที่เราตั้งไว้ตอนแรกเข้ามาใกล้กันมากขึ้นแค่ไหน นี่เป็นเหตุผลว่าการบอกระยะทางในอวกาศต้องมีจุดอ้างอิงเสมอเช่นห่างจากโลก หนึ่งพัน ล้านปีแสงในทิศของกลุ่มดาวปู เป็นต้น ด้วยเหตุนี้เราจึงบอกได้อีกในหนึ่งว่า ระบบสุริยะของเราหรือแม้แต่โลกของเราต่างก็เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลได้ท้ายที่สุดบิ๊กแบงคือการขยายตัวอย่างรวดเร็วของอวกาศ โดยทุกจุดสามารถพิจารณาได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางที่มีความเที่ยงตรงเท่ากัน และเนื่องจากมันไม่มีที่สุดสิ้นสุด ไม่ว่ามันจะยืดขยายหรือหดงอมันก็ยังคงไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ดีนี่อาจดูเหมือนข้อสรุปที่แปลกประหลาด แต่มันก็เป็นธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์บอกเรา ซึ่งทำให้เราต้องพลิกการรับรู้ แนวคิด และการวิเคราะห์อย่างสุดความสามารถเพื่อให้เข้าใจมันมากยิ่งขึ้น กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ ตรวจพบโมเลกุลอินทรีย์ที่เป็นส่วนผสมของการสร้างชีวิต กาแล็กซีนั้นมีชื่อว่า เอส พี ที ศูนย์สี่หนึ่งแปดถึงสี่สิบเจ็ด ซึ่งอยู่ห่างจากโลก หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปีแสง กาแล็กซีนี้มีอายุน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า พันล้านปี หรือเพียงร้อยละสิบอายุจักรวาลปัจจุบันที่ประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปี แสงของมันส่องผ่านจักรวาลพร้อมกับความช่วยเหลือจากสิ่งที่เรียกว่า เลนส์ความโน้มถ่วง ท้ายที่สุดกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ก็ตรวจจับมันได้ แต่การพบมันในกาแล็กซีห่างไกลขนาดนั้น เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อของกล้องเจมส์ เวบบ์ โมเลกุลเหล่านี้ดูดซาบและเปล่งแสงออกมาในช่วงความยาวคลื่นอินฟราเรดที่มนุษย์มองไม่เห็น พร้อมเปิดเผยว่าการมีอยู่ของโมเลกุลเหล่านี้ อาจไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ถึงการเกิดดาวฤกษ์ในยุคแรกๆของเอกภพ เลนส์ความโน้มถ่วงทำนายขึ้นครั้งแรกโดยไอน์สไตน์ มันเกิดจากวัตถุขนาดใหญ่ในจักรวาล เช่นกาแล็กซีหรือกระจุกกาแล็กซี ทำให้กาลอวกาศ บิดเบี้ยว แสงที่เดินทางผ่านมันบางครั้งจะถูกขยายออก เปรียบเสมือนเป็นแว่นขยายจักรวาล ทำให้นักดาราศาสตร์มองเห็นได้ไกลขึ้น